สายไหม
โชคดีนะวันนี้ที่อากาศมันไม่
กันนะถ้าเป็นตัวธรรมดาทั่วไปตรงนี้เขาจะเป็นสีดำหมดเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบอีกเช่นเคยกับผมกอม Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายโคตรดีและต้องเป็นสเปคนี้ด้วยที่ขายดีมาก
ใช่
เออไอ้ก๊อฟมันบอกว่าสเปคนี้มันหายากจังแต่ของมันทำไมมาบ่อยจัง คือต้องอธิบายแบบนี้ครับของบางอย่างมันต้องใช้กำลังภายใน
ใช่ครับ
นะครับอย่าง Mega Moto เราจะรู้จักกับนักสะสมเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีลูกคงลูกค้า เยอะนะฮะที่เก็บของพวกนี้ไว้อะนะครับนี่ไม่ใช่
เยอะมาก
ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ธรรมดาทั่วไปอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่เป็นไง
ครับ
ไม่ธรรมดาอีกแล้ว
ใช่
ไปหมดเลยนะ
ก็
รอบที่แล้ว
สองคันล่าสุดที่ขายไปสีบอลเงินทั้งสองคันอ่ะ
มีพี่วิกิต
เป็นรุ่นเดียวกันกับคันนี้
ของพี่วิกิตเพิ่งส่งไปเมื่อวานซืน
ใช่
นี่รูปยังไม่ทันได้ลงปิดกันขายนะ
ยังเลย
แล้วก็มีคุณพี่อีกท่านหนึ่ง
ที่จังหวัดตาก
ขับไปตาก
อยู่จังหวัดตากซื้อไปก็คันนั้นก็เมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วก็สีบอลเงินเป็นรุ่นเดียวกัน
อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดพลาดสองคันที่แล้วไม่ต้องตกอกตกใจไม่ต้องเสียใจไปวันนี้ก๊อฟจัดมาให้อีกแล้วมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับคนคันนี้นั่นคือเจ้าเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ รหัสของเขานั่นคือ อี สองสี่ศูนย์ Elegant รถเป็นปี สองพั อี สองสี่ศูนย์ ต้องอธิบายแบบนี้ย้ำแล้วย้ำอีกมันจะมีเครื่องอยู่สองตัวด้วยกัน
ครับ
ตัวแรกนะคือเครื่อง เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ เป็นตัวหกสูบ
ใช่ครับ
นะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ อันนี้ก็หลายๆท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าวางอยู่ใน body ไหนบ้างนะครับ
ใช่
แต่คันนี้ไม่ใช่ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ นะครับคันนี้ก็เหมือนสองคันที่แล้วนั่นแหละที่หลายๆท่านแย่งกันซื้อ
ใช่ ใช่
รหัสของเขาเนี่ยคือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง เป็นเครื่อง วี หก เป็นไง
ใช่
หลายๆคนหากันอุ๊ยฉันหาไม่ได้เลยในตลาดหาไม่เจอหาเจอไปมันก็ไม่สวย
ใช่
วันนี้สวยๆแบบนี้โอเคไหมและต้องบอกว่ารถคันนี้จัดทรงมาแบบเรียบเรียบหรูๆโหลดลงมาแค่นิดเดียว
นิดเดียวแต่ว่าทรงสวยเลย
สวยเลยมีล้อแต่งมาให้ด้วยทรงบาบัสเป็นไงอะ
สวย
ดูไฟหน้าดิครับโอ้โหใสแจ๋วปกติสองหนึ่งศูนย์อย่างที่รู้ๆกันอยู่ไฟหน้าเขาจะแบบ
อมเหลือง
ค่อนข้างจะขุ่นและอมเหลืองตามกาลเวลาของเขาอันนี้คือจุดด้อยของเขาจริงๆ
ใช่ ใช่
หลายๆท่านจะไปสปงสปาอะไรก็แล้วแต่ท่าน
ถูกต้อง
นะครับแต่คันนี้ได้แบบใสๆไปเลยไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับโอ้ยลืมบอกขออีกอย่างได้ไหม
ครับ ว่ามา
รถคือโฉม facelift แล้วเรียบร้อยครับ
อ่า ใช่ใช่
มึงก็ลืมกูก็ลืม
ลืมเหมือนกัน <laughs> เป็นตัว facelift
<laughs> โอเค ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ถ้าหลายๆท่านสังเกตดูในคลิปที่ผมไปถ่ายออโต้สปาของพี่ยอดตรงสายไหม
อ่าใช่
คลิปเมื่อวันที่หนึ่งมกราจะเห็นคันนี้พี่ยอดกำลังทำสปาอยู่
ใช่
นี่เลยคือคันเดียวกัน
คันเดียวกันนะครับผมก็สวยนะครับ
นะครับ
ลองดูรีวิวได้นะด้านหน้าเลยนะครับผมคันนี้ใส่เป็นโลโก้ดาวจมมาให้รถมันดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเจ้าดาวจมก็โครเมียมยังเงาสวยนะกระจังหน้าของเขาก็โครเมียมยังถือว่ายังดูดียังสวยนะครับตรงกลางไม่มีเสียไม่มีฟันหล่อนะครับ
ครับ
เลนไฟหน้าอย่างที่พี่ก๊อฟบอกเลยอันนี้ใสสวยมากๆซึ่งต้องบอกว่าคันนี้ได้มีการส่งโคมไฟชุดนี้ไป restore มา
ครับ
การ restore คือเป็นการเปลี่ยนหน้าเลนข้างหน้า
อ่า
แล้วก็ชุดสายไฟด้านหลังทั้งหมดเปลี่ยนมาใหม่หมดเลย
ครับ
ก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยใช้คันนี้ไปก็ไม่ต้องกังวลเรื่องชุดสายไฟในโคมไฟหน้าของเจ้ารุ่นนี้แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเจอกันแต่คันนี้จัดการเรียบร้อยแล้ว
อ่า
restore มาอีกมูลค่าเป็นหมื่นนะ
ครับ
มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่แจ้วสวยงามเลยกันชนด้านหน้าก็คิ้วโครเมียมเงาสวยนะครับผมแล้วก็ตัดหมอกด้านล่างมีครบเลยและอย่างพี่ก๊อฟบอกคันนี้เป็นตัว
ครับ
facelift มาแล้วนะครับผมก็จะมีจุดต่างกับตัวก่อน facelift บอกเลยว่าค่อนข้างหลายจุดอยู่
อ่า
ตัวนี้เขาก็ได้ดูความโฉบเฉี่ยวดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับดูใหม่ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เจ้าล้อของเขาก็เป็นลายบาบาทรงบาบาสมานะครับผมสภาพล้อแม็กขอบใสสวยเลยนะครับผมแล้วก็ยางของเขาเป็น Continental ก็พร้อมใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับ
คันนี้มีการจัดทรงมาก็อย่างพี่ก๊อฟบอกเลยว่าลงมาไม่ได้เยอะมากซึ่งทำให้การขับขี่อ่ะผมกล้าพูดเลยว่ายังมีความนุ่มนวลใกล้เคียงเดิมเลยจะรู้สึกแค่จากตัวล้อเขาเนี่ยที่เป็นขนาดล้อใหญ่ขึ้นจากโรงงานมาแล้วก็
อ่า ครับ
ตะเข็บถนนอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับคุณอาที่ต้องการใช้แบบนั้นอยากได้แนวแบบนุ่มสบายอยู่
ครับ
คันนี้ยังมีให้แน่นอนนะครับด้านข้างของเขาคำว่า Elegant ก็ยังอยู่ครบนะพวกคิ้วโครเมียมทั้งหมดก็แนบสนิทสวยงามดูดีเลยนะครับเพราะความเป็นตัว
ครับ
facelift แล้วนี่กระจกด้านข้างเขาก็จะไม่เหมือนกับเจ้าตัว ก่อน facelift นะครับผมเพราะว่าถ้าก่อน
อ่า
facelift เนี่ยกระจกเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับอันนี้พอเป็นทรง facelift มาแล้วมันก็จะแบบดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับผมแล้วก็กระจกเขาก็ใสเขียวสวยดูดีมากนะครับผมอันนี้คือต้องบอกว่าเขียวกระจกแท้ๆเลย
อ่ะ
ไม่มีฟิล์ม
ครับ
กระจกเดิมโรงงานมาเขาจะเขียวแบบนี้เลย
สวยมาก
ดูดีเลย
นะครับคือกระจกเขาแบบไม่ได้เป็นเส้นน่ะนะครับ
ใช่ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครได้ดูรีวิวของพี่ยอดในตอนคลิปวันที่หนึ่ง
ครับ
ถ้าใครต้องการอยากให้กระจกเขียวแบบนี้อยู่
อ่ะ
พี่ยอดมีทางออกให้อย่างที่พี่ยอดโชว์ให้ดูคันหนึ่งว่าเป็นการติดฟิล์มใส่เพื่อกรองแสงเพิ่ม
ครับ
แต่ยังได้ความเขียวเดิมของกระจกแบบนี้
และมีหลายเบอร์นะ
ใช่
อันนี้ไม่ได้ขายของนะแต่ไปผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วแต่ฟิล์มแกดีจริงๆผมให้ดูไอ้นี่
ดี
หนึ่งเก้าศูนย์ อี ตัว สองจุดศูนย์ เพิ่งเห็นคลิปรีวิวเมื่อเช้าพี่ยอดรีวิวที่ลูกค้าติดฟิล์มแบบ
อ่า ฝากติดด้วย
อะ
อย่างดีเลย
เอออย่างดีเลยนะ
เออฟิล์มอะไรพี่ลูกค้าฝากทางพี่ยอดติดให้เนี่ยตัวท็อปเลย
ใช่
ก็อย่างที่เราบอกว่าถ้าลูกค้าซื้อรถจากร้านเราไปแล้ว
ครับ
อยากให้ไปอยากให้เราจัดการที่ออโต้สปาต่อให้เราก็จัดส่งให้ได้เลย
อ่าเดี๋ยวเราจัดส่งให้นะครับไม่ยาก
ได้หรือว่าจะแต่งอย่างอื่นอะไรก็อย่างที่บอกเราเป็นธุระให้ได้หลังจากที่คุณผู้ชมซื้อก็อยากได้อะไรก็บอกเราได้แต่จ่ายตังค์ต่างหาก
ครับ แต่จ่ายตังเองจ่ายตังเองนะ
อันนี้เรื่องสำคัญ
ใช่
ก็ตามตามตามที่คุณผู้ชมต้องการแหละอยากได้คอร์สท็อปอยากได้เกรดไหนก็บอกเราได้นะครับแต่ก็เพิ่มตังค์เอาตามคอร์สที่คุณผู้ชมต้องการนะครับผมแล้วก็นี่กระจกบานหลังก็ยังใสเขียวสวยดูดีเลยนะครับพวงมาเปิดโครเมียมเงาสวยแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังลายบาบัสของเขานะครับผมก็สภาพล้อแม็กสวยเลยโลโก้เงาสวยนะครับพวกขอบโครเมียมเงาสวยดูดีแล้วก็ยางของเขาก็อย่างที่บอกเป็นตัว
ครับ ครับ
Continental ก็ยังใช้งานได้นะครับ
มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับแม่คันนี้แบบสวยคลีนใสๆเลย
นี่เห็นปะเล่นไฟสายสวยเลยแล้วก็
นะครับ
reflector ข้างในเห็นปะก็ยังโครเมียมเงาสวยด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกมีการ
ครับ
restore โครมเรียบร้อยแล้วก็ชุดใส่ไฟอะไรก็สบายใจได้นะครับคิ้วด้านหน้าเงาสวยไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็มีครบๆเลยนะครับแล้วแม็กหน้าซ้ายเองเลยนี่ลายบาบาของเขาก็เงาสวยนะแล้วก็ยัง
ครับ
Continental ก็ยังใช้งานได้นะครับ
ครับ
คำว่า Elegant ด้านข้างมีอยู่ครบพวกคิ้วขอบโครเมียมก็เงาสวยเช่นกันป้ายภาษีคันนี้พอดีมันติดอยู่ในกระเป๋าเอกสารผมพอดี
อ่า
ผมไปจัดการเรื่องต่อภาษีมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือคันนี้เขาจะเป็นสิงหาคมปีหกเก้านะครับผมภาษีไม่ขาดแน่นอนแต่วันที่รับรถเดี๋ยวเอามาให้นะครับแล้วก็ที่กระจกมองข้างนี่อย่างที่บอกเป็นของตัว
ครับ
facelift นะครับผมก็จะมีไฟด้านข้างก็ยังสภาพสวยดูดีเลย
ครับ
กระจกบานหน้าและบานหลังเองก็ใสเขียวสวยเช่นกันนะครับพวกคิ้วขอบโครเมียมด้านข้างเงาสวยนะแล้วก็คิ้วด้านข้างนี้ก็แนบสนิทสวยด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมถ้าใครดูคลิปในหลายๆคลิปที่เราพูดถึงเนี่ยคุณจะรู้ดีว่าผมตอนนี้คือผมเล่นสองหนึ่งศูนย์เช่นกัน
อ่า
รอบที่แล้วอ่ะตันคันเทาอ่ะก็นั่งก็นั่งนั่งดูกับรถตัวเองประมาณหนึ่งใช่ปะ
ครับ
พอมันอ่ะคันนี้ก็มีโอกาสได้จอดข้างกันอีกนะแล้วก็ยังหาจุดว่าเออมันจะมีต่างไหนอีกเพิ่งแบบได้สังเกตจริงจังแม้กระทั่งไอคิวพวกนี้ก็ไม่เหมือนนะ
ครับ ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งกาบเบาะด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณผู้ชมจะเลือกซื้ออะไหล่ที่เป็นสองหนึ่งศูนย์ facelift ก่อน Facelift แล้วก็ก่อน facelift เนี่ย
ครับ
ดูดีๆนะ
อ่ะ
แม้กระทั่งกาบกดพรมด้านข้างยังไม่เหมือนกันเลย
เดี๋ยวซื้อผิดซื้อถูก
เดี๋ยวซื้อผิดซื้อถูกใช่
พะโล้อีกเสียตังค์หลายรอบ
ใช่แต่ก็จะมีบางอย่างที่
นะครับ
facelift กับก่อน facelift ใช้ทดแทนด้วยกันได้ซึ่งถ้าอันนี้แนะนำนะในมุมที่ผมใช้เองเหมือนกันนะถ้าอันไหนใช้ด้วยกันได้แนะนำให้เล่นของตัว
ครับ
facelift จะดีกว่าเพราะว่าของตัว
ครับ
facelift เนี่ยพลาสติกเขาจะมีการพัฒนามาได้เหนียวกว่า
ครับ
ตัวก่อน facelift แต่ถ้าอันไหนใช้ด้วยกันไม่ได้ก็ใช้ไปก็หาอะไรที่มันสภาพสวยๆใส่นะครับผม
อ่ะเรื่องพวกนี้ไม่เข้าใจสามารถโทรปรึกษาได้
ได้เลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังเลยนี่ทรงบาบานของเขาสภาพล้อแม็กสวยขอบเงานะครับผมแล้วก็ยางคอนติเนนตัลก็ยังใช้งานได้นะครับ
นะครับ มาต่อกันที่ด้านบั้นท้ายของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแหมบั้นท้ายของเขาสภาพดีสวยงามมากๆนะครับ
ครับผม ใช่แล้วนะครับผมไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเลยที่เป็นของตัว facelift มานะครับผมของแท้โรงงานมาก็ยังถือว่าสภาพสวยงามดูดีไม่แตกร้าวนะครับ อี สองสี่ศูนย์ โครเมียมเงาอยู่ครบเลยโลโก้เบนซ์ด้านหลังเองก็ยังเงาสวยเช่นกันนะครับไฟท้ายฝั่งด้านขวาก็สภาพสวยงามเช่นกันไม่มีแตกหักร้าวนะครับผมแล้วก็สภาพสวยใสเลยที่โครเมียมด้านหลังทั้งหมดก็ยังเงาสวยงามมากเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
ห้องสัมภาระด้านหลังนะครับผมนี่ผมด้านซ้ายตรงกลางด้านขวาเป็นของเดิมนะครับผมสะอาดเรียบร้อยดูดีเลยแล้วก็ด้านข้างนี้จะมีกล่อง ซี ดี Changer ของ Mercedes benz ด้วย
ครับ
ซึ่งตัวฟอนต์ด้านหน้าเขาก็ยังเป็นของอ่า Mercedes benz อยู่นะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการแบบได้รถที่ยังเป็นแบบสไตล์แบบขับย้อนวานๆเดิมๆอะไรอย่างงี้นะก็ยังได้เป็นวิทยุเบนซ์หรือว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยถอดออกแล้วก็เอาอันอื่นใส่ใหม่เข้าไปอันเก่าอ่ะมีมูลค่านะ
ครับ อ่ะ ครับ
เพราะเครื่องเสียงเบนซ์ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอันไหนขอให้ตีตาเบนซ์หรือเบเกอร์อะไรเงี้ยว่าแพงทุกรุ่นเลยจริงๆ
ถูกต้องครับ
ถ้าตามหากันช่วงนี้ก็โอ้โหหลายบาทอยู่นะครับ
ดูเดือดดูเดือด
ดูเดือดจริงนะครับผมแล้วก็พรมด้านล่างก็สะอาดดูดีเลยนะครับเปิดมาคุณผู้ชมก็จะเจอกับเจ้าล้ออะไหล่นะครับผมแล้วก็เจ้าหลุมกระมังพลาสติกของเขาก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ฝาท้ายด้านหลังเลยนี่สามเหลี่ยมฉุกเฉินของเขาดังเดิมมีอยู่ครบเลยครับอีกหนึ่งความเดิมของเจ้าเบนซ์คันนี้นะครับนี่กระจกหน้า Mercedes benz นะครับบานหน้าฝั่งด้านซ้ายเบนซ์หลังซ้ายบานใหญ่เบนซ์หลังซ้ายบานเล็กเบนซ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่กระจกบานหลังเลยนี่กระจกเบนซ์เช่นกันนะครับนี่
ดูแผงซาวครับใสๆดูดิ
สะอาด นี่ไฟเบรกที่สามสภาพสวยงามไม่แตกหักด้วย
สวยงาม ครับ
นะครับผมแล้วก็ตัวที่กระจกหลังขวานี่กระจกเบนซ์นะครับหลังขวาบานใหญ่เบนซ์แล้วก็ฝั่งคนขับนี่กระจกเบนซ์เดิมครบทุกบานนะครับ
มามาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างอย่างที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไปนี่คือรหัสที่ค่อนข้างจะเป็น rare item ของ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ของเขาเลยนะครับ
ใช่ครับ
เครื่อง วี หก ตัวนี้รหัสของเขานั่นคือ
เป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับผมเป็นเครื่องยนต์หกสูบแบบ
ครับ
วี สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ
ครับ
ก็เครื่องยนต์ตัวนี้รับประกันได้เลยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนด้วยนะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะอันนี้ถ้าผมขอนับเอาเฉพาะใน body ของสองหนึ่งศูนย์แล้วกัน
ครับ
หกสูบเรียงก่อนหน้านี้อันนั้นคือ M ตระกูล เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ อันนั้นเข้าใจได้ไปตระกูลหนึ่งแล้วแต่ต่อจากหนึ่งศูนย์สี่มาเนี่ยในเครื่องบล็อกนี้เองที่อยู่ในสองหนึ่งศูนย์เนี่ย
ครับ
เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย
ครับ
ก็มีอีกสองแบบนะ
อ่ะ
ถ้าเป็นในแบบแรกเนี่ยก็คือหน้าตาแบบนี้เหมือนกันหมดเป๊ะเลยแต่พัดลมใช้เป็นฟรีปั๊ม
อ่ะ ครับ
ยังไม่ใช่พัดลมไฟฟ้าแบบนี้
อันนี้เป็นไฟฟ้า
อันนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับผมก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรตัวเกียร์ถ้าจะไม่ผิดจะไม่เหมือนกันด้วยคันนี้จะได้เป็นตัวจุดหกเวอร์ชันสองที่มีระบบ
ครับ
Tiptronic นะครับผมก็
อ่า
อะไร
เอ้ยเอ้ยเป็นไงอ่ะยังไงอ่ะ
อะไร อะไร
อ่า ต่อ
ต่อต่อก็คือพอมันเป็นพัดลมไฟฟ้าเนี่ยเวลาขับเราจะรู้สึกว่าเครื่องมันจะไหลลื่นมันจะไม่มีการหน่วงฟรีปั๊มอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นจุดหกเวอร์ชันสองเนี่ยพอเป็นจุดหกแล้วเวอร์ชันสองเนี่ยมันจะมีระบบ
ครับ อ่า
Tiptronic มาให้
ก็คือคันนี้เป็นเกียร์ห้าสปีดจุดหก
จุดหกเวอร์ชันสอง
มี Tiptronic
ใช่
อ่ะ
นะครับผมก็
เมื่อกี้ตอนต้นรายการก็ลืมบอกไป
ใช่ก็ทำ
รหัสวุ่นวายเหลือเกินเออ
คือช่วงต้องบอกว่าสองหนึ่งศูนย์เนี่ยรหัสคาบเกี่ยวเยอะอีลุงตุงนางมากนะครับผมซึ่งถ้าใครซื้อรถเนี่ยแนะนำว่าถ้าเช็คใน
ครับ
VIN code ตามเว็บไซต์ได้ก็จะแม่นยำที่สุดเพราะว่า
อ่า ครับ
บางทีรถมันมีอายุมันมีการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์อะไรแล้วไปบ้างไงแต่ถ้าใครอยากได้เล่นตรงของเขาเดิมๆวันๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ก็แนะนำให้เช็คจาก VIN code ก็จะแม่นยำที่สุดนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยแล้วก็อันนี้ด้วยมันจะเป็นชุดคันเร่งไฟฟ้าอย่างนี้ด้วย
ครับ
ก็จะเขาเขาเรียกว่าอะไรขับมันก็จะตืดๆกว่าตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นหกสูบเรียงที่เป็นตัวคันเร่งสาย
ครับ
นะครับผมแล้วก็อันนี้พี่ก๊อฟจะเป็นความเดิมของเขาคือสติกเกอร์มาตรฐานกรรมเดิมของเขานี่สติกเกอร์กลมๆที่คานหน้าของเดิมยังอยู่ครบเลยนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวแผ่นนามสกุลเดิมผู้ตัวของเขาก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับ
ครับ ภายนอก clean clean ใสๆภายในสวยมากใสๆเดิมๆนะครับ
ใช่
มาดูด้านแผงประตูของเขากันบ้างครับสีเทาครับสภาพดีสวยงาม ลายไม้สวยงาม เอส อาร์ เอส หรือ Airbag สวยงามไม่มีไม่เคยแตกนะครับไม่เคยใช้
ใช่ครับ
นะครับ ลายไม้ปุ่มต่างๆสวยงามครับลำโพงไม่มีแตกหักครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ดีปกตินะครับแล้วก็ลงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับปรับข้างไฟฟ้าไปทางซ้าย ขวา ขึ้น ลงนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้เขาจะสามารถพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมนี่ซ้ายขวาใช้งานได้ดีปกตินะครับ
ครับต่อกันที่ด้าน scuff plate ของเขานะครับ scuff plate ของเขาก็อยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันครับมาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างครับเบาะหนังเดิมสภาพดีสวยงามไม่ฉีกไม่ขาดและไม่แตกแต่อย่างใดครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับเดินหน้าปื๊ดถอยหลังแล้วก็กระดกเบาะนะครับขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น นี่แล้วก็ลงแล้วก็หัวหมอนลง แล้วก็ขึ้นใช้งานได้ครบปกติครับ
มาต่อกันที่ด้านคอนโซลของเขากันบ้างครับคุณผู้ชมครับคอนโซลเดิมจากโรงงานเห็นไหมครับ ช่องลำโพงต่างๆไม่มีแตกหัก นะครับช่องแอร์สวยงามนะครับแอร์แบ็กสวยงามไม่เคยแตกไม่เคยใช้นะครับ
ใช่ครับผมพวกคอนโซลข้างหน้าก็สวยเลยลายไม้นี่เงาสวยงามเช่นกันนะครับช่องแอร์ตรงกลางก็สภาพสวยงามไม่แตกนะครับแล้วก็นี่พวกปุ่ม control ยังสภาพชัดเจนสวยงามเลยแอร์จอตรงกลางนี่เปิดไปใช้งานได้ปกตินะครับผมพวกหน้าจอพิกเซลติดชัดเจนสวยเลยนะครับ
ครับ
วิทยุอย่างที่เราบอกเลยเป็นของเดิม Mercedes-Benz มานี่เปิด
ไฮไลท์จริงๆเลยวิทยุนี้อยากได้มากเลยอ่ะ
ยังเปิดติดด้วยเนี่ยนิดนึงนิดนึงแล้วกัน
อ่ะเป็นไง
นี่ นี่ใช้งานได้
อ๋อควบคุมจากตรงนั้นได้เลยเป็น
ใช่กดที่ multifunction ได้เลยนะครับผมก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับตรงนี้เปิดออกมาก็จะมีตัวช่องใส่ของนี้ได้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้เปิดมาอีกครั้งหนึ่งเลยก็จะมีช่องเคลียร์บุหรี่จุดไฟแล้วก็ตัวช่องไฟสิบสองโวลต์อยู่อยู่ครบนะครับแป้นลายไม้ตรงกลางก็ยังถือว่าสภาพสวยงามดูดีนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติที่มาพร้อมกับระบบ
มัลติฟังก์ชันได้เลย นะครับ ครับ
Tiptronic ด้วยสามารถใช้งานได้ดีปกตินะครับ
ครับ
หัวเกียร์หนังสวยแล้วก็โลโก้ Elegant อยู่ครบๆเลยนะครับ
ครับ
แป้นตรงกลางนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับผมปุ่มปรับกระจกข้างแล้วก็ที่ผมปรับกระจกให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับตรงนี้จิ้มเปิดออกมาเลยก็จะสามารถวางแก้วตรงนี้ได้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะปิดกลับไปใช้งานได้ดีปกตินะครับเปิดไมค์เกตด้านหนึ่งเลยตรงนี้คุณผู้ชมก็จะเจอกับช่องที่เป็นช่องแอร์อยู่ด้านหน้านี้ซึ่งสถานะมันก็จะสามารถเปิดแอร์เย็นๆได้เหมือนเป็นตัวคูลบ็อกนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวคู่มือของเจ้า
ครับ
E-Class คันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อบ่งใช้ของน้ำมันเครื่องเขาแล้วก็อันนี้คือสำคัญไอ้เจ้าตัววิทยุโค้ดตัวนี้เรดิโอตัวนี้
อ่ะ
ยังอยู่นะเพราะว่า
มีให้ด้วย
เพราะว่าตอนมันตอนมาตอนแรกเลยวิทยุอะน่าจะแบบอาจจะมีเคยการถอดแบตหรืออะไรเงี้ยแล้วมันต้องใส่โค้ด
อ่ะ
ก็เลยลองใส่โค้ดของอันเนี้ยที่ผมปิดไว้อยู่เนี่ยใส่ดูใช้งานได้
อย่าให้หาย
อย่าให้หายเก็บไว้
เก็บไว้ด้วย
ใช่หรือว่าถ้าใครซื้อคันนี้ผมถ่ายรูปเก็บไว้แล้ว
นะครับ ถ้าถ้า อ่าถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วทำตัววินโค้ดนี้หายวิทยุฟังไม่ได้เอาวิทยุมาแลกกับผมผมมีไพโอเนียให้
ถ้างั้นแกแกล้งดึงออกแล้วก็ให้มันล็อกแล้วบอกลูกค้าเปลี่ยนกันไหม
<laughs> เลวจริงๆเลย มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันลายไม้ต่างๆสวยงามดูปุ่มปรับเบาะต่างๆครับสวยงามและมีตัวปรับพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคันนี้นะ
ใช่แล้วครับ
นะครับ ลำโพงสวยงามครับ
ใช่ครับผมกระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ดีปกตินะครับแล้วก็ลงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้านะครับไปทางขวา ซ้าย ขึ้น ลงใช้งานได้ปกตินะครับ
เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนั่นคือเบาะฝั่งคนขับนะครับสภาพดีสวยงาม ไม่แตกไม่ขาดไม่ฉีกแต่อย่างใดอันนี้ผมให้พี่ยอดออโต้สปานะครับเคลียร์มาให้สะอาดหมดเลยทั้งคันครับ
ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็ระบบปรับไฟฟ้านะครับเดินหน้าวืดถอยหลังนะครับแล้วก็กระดกเบาะขึ้นลงนะครับใช้งานได้แล้วก็พนักพิงด้วยขึ้นลงแล้วก็หัวหมอนลง
อ่า
แล้วก็ขึ้นใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ขอต่อที่พวงมาลัยไฟฟ้าก่อนนะนี่ลง
ครับ
ขึ้นนะครับแล้วก็ยืดออกปึ๊บแล้วก็เก็บเข้าใช้งานได้ครบปกติเลยครับ
ครับ มาช่ององค์ช่องแอร์ต่างๆสวิตช์ต่างๆอยู่ในสภาพที่ดีสวยงามนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับฝั่งขวานะครับปุ่มไม่ลอกนะครับ
ด้านซ้ายก็ไม่ลอกเลยสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
มาต่อที่หน้าจอเรือนไมล์เลยอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงอันนี้คือเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนเป็นใส่ไมล์เป็นของตัวเอวังกาดมา
ครับ
ซึ่งของไมล์เอวังกาดเนี่ยเขาจะสวยกว่าตัวก่อนเอ๊ะไม่ใช่ตัวก่อนตัวเอลิแกนนิดนึงเพราะว่าถ้าอวังกาดเนี่ยพื้นข้างในเขาจะเป็นสีเทา
ครับ ครับ
นะครับผมเขาก็จะดูดีขึ้นแล้วก็มาตรวัดเนี่ยถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นสองสี่ สองร้อยสี่สิบ
ครับ
คันนี้ใส่เป็นไมล์ที่บอกว่าเป็นไมล์แต่งมาก็คือเป็นสองร้อยหกสิบเลย
ครับ
นะครับผมซึ่งก็ทำให้เลขไมล์นี้อันนี้เราไม่ได้การันตีว่าเป็นเลขไมล์นี้แต่เจ้าของเก่าเขาบอกคือใกล้เคียงนี้แน่นอน
ครับ
อยู่ประมาณนี้เลยก็คือตามหน้าจอตอนนี้คือ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ
ชัดเจนนะครับ
ใช่ก็คืออันนี้ตามนี้นะเพราะเป็นไมล์แต่งอวกาศนะครับแล้วก็ที่บังแดดนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตติดคุณผู้ชมไว้นิดนึงซึ่งจริงๆแล้วรุ่นนี้เขาจะต้องเป็นเจ้าตัวที่เป็นกระจกแต่งหน้าแล้วก็ไฟตรงนี้ใช่ไหมซึ่งไฟตรงนี้มีอยู่แต่ว่ากระจกแต่งหน้าตรงนี้เจ้าของเขาบอกว่าเขาสั่งอะไรไปตั้งนานแล้วแหละเขายังไม่ได้แล้วซึ่งตอนที่เราไปซื้อรถคันนี้เขาติดค้างไว้ให้เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นได้ของมาแล้วส่งมาให้เราด้วย
อ่า ครับ ครับ อ่า อ่า
ก็วันที่คุณผู้ชมรับรถตรงนี้จะต้องมีกระจกเปิดขึ้นมาแล้วก็ต้องเป็นสภาพสวยพร้อมใช้งานปกติ
ก็คือเปลี่ยนบังแดดอันนี้ไปเลย
เปลี่ยนอันนี้ให้ไปเลยก็จะเป็นอันที่ปกติที่เป็นแบบฝาเปิดเพื่อให้เจอกระจกได้
ใช่ครับ ครับ ก็คือให้ตรงรุ่นของเขา
ใช่นะครับผมก็เดี๋ยวอันนี้จัดการให้นะครับแล้วก็ไฟเพดานด้านบนซ้ายขวาติดปกติเลยอันเล็กก็ติดปกติเช่นกันนะส่วนข้างซ้ายก็คือเหมือนกันเลยก็จะมีไฟแล้วก็ตรงนี้วันที่คุณผู้ชมรับรถจะต้องมีกระจกเปิดได้ปกติแล้วก็ต้องสภาพสวยงามด้วยนะครับผมก็อันนี้ติดไว้คู่นี้เดี๋ยวเราจัดการให้ครับ
นะครับ ครับ แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันครับ
ใช่
ลายไม้ทุกอย่างสวยงามนะครับมือเปิดโครเมียมสวยงามครับ
ใช่ครับผม
สวิตช์กระจกครับไม่ลอกเก๊ะด้านล่างครับ
ไม่ลอกเลยแล้วก็ เปิดออกปิดกลับล็อกใช้งานได้ดีปกติเลยครับผม
ครับ
แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับลง แล้วก็ขึ้นใช้งานได้ดีปกติเลยเช่นกันนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายบ้างนะครับที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายเขาเลยสภาพหนังสวยดูดีทั้งหมดเลยนะลายไม้ก็เงาสวยงามเลยปุ่ม control กระจกไม่ลอกเลยนะครับที่เกียร์บุหรี่เปิดออกปิดกลับล็อกแน่นดีมากนะครับแล้วช่องลำโพงก็สวยไม่แตกหักเลยนะครับกระจกไฟฟ้าของเขานี่ลง ปึ๊บแล้วก็ขึ้นนะครับผมใช้งานได้ดีปกติลื่นๆเลยนะครับ
ครับ
ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยแล้วก็ต่อที่เบาะตอนหลังเขานะครับสภาพหนังเขาเองก็ถือว่าสะอาดเรียบร้อยสวยดีมากได้นี่เรียงดูได้เลยไม่มีขาดร่นปีดเลยนะครับผมทั้งตัวด้านรองโก้ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเลยพนักพิงทั้งหมดสภาพสวยงามเรียบร้อยด้วยหนังไม่ฉีกไม่ขาดไม่หล่นไม่ปีดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้ารุ่นนี้เขาจะเป็นหัวหมอนแบบสามใบมาซึ่งในสองหนึ่งศูนย์ก็จะมีแบบสองกับสามนะครับคันนี้ได้เป็นสามแบบหัวหมอนสามใบแบบนี้มานะครับแล้วก็เวลาใช้งานก็กดลงนี่ใช้งานได้ดีปกติเหลือแต่ว่าเวลาเราจะขึ้นก็เอาขึ้นด้วยมือก็ล็อกง่ายๆแค่นี้ นี่
ครับ
ขออภัยนี่แค่นี้ล็อกเลยปุ๊บล็อกเลยแล้วก็ปุ๊บนี่ใช้งานได้ครบทั้งสามหัวปกตินะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมเปิดมารอบแรกตรงนี้จะเป็นวางแก้วได้สองตำแหน่งนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากใช้ชุดปฐมพยาบาลดึงไว้หนึ่ง
ครับ
step เลยนี่ชุดปฐมพยาบาลเดิมเขาก็จะมีอยู่ในนี้
อ่า ครับ
นะครับผมแต่ก็ แนะนำว่าอย่าไปใช้มันเลยเก็บสะสมไว้ดีกว่าให้มันมีคู่ตัวรถของเขาไว้ที่เป็น Mercedes-Benz แบบนี้
คันนี้ถุงยังใสนะ
ใสดิ
ปกติถุงเขาจะออกแบบอมเหลืองนะ
อมเหลือง ใช่
ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ
นี่พวกกรรไกรอะไรมี
แล้วเก๊ะต่างๆของเขายังดูดีอยู่เลยดูดิ
เรียบร้อยสะอาด
นะ
นะ นี่ไม่ใช้ก็
หรือว่าพี่ยอดแกสปาให้ยันถุงพยาบาลเลยเหรอ
เออไม่แน่นะอาจจะดึงออกมาแล้วก็คีนให้เรียบร้อยหมดเลยเฮ้ยแต่ก็คืออย่างที่บอกแหละอันนี้เราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับพี่ยอดนะแค่เรารู้สึกว่าพี่ยอดเขาเป็นร้านที่ทำรถคลาสสิกพวกเราได้ดี
อ่า ได้ดีครับ
เขาจะรู้จุดตรงไหนแตกหักง่ายหรือว่าจุดตรงไหนควรถนอมกับเขาหน่อยเขาจะสามารถระวังให้เราได้นะครับผม
อันไหนดีผมก็บอกว่าไม่ดี
ใช่
อันไหนเอ้ยไม่ใช่อันไหนดีผมก็บอกว่าดีอันไหนไม่ดีผมก็จะแบบไม่ได้เอ่ยถึงอะไรผมจะเอ่ยถึงแต่สิ่งที่มันดีๆให้กับคุณผู้ชมแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่เผื่อใครแบบอยากไปใช้บริการแบบไม่รู้จะใช้บริการไหนอยากไปใช้บริการต่อก็เรียนเชิญได้
นะครับ ก็ ก็เอาง่ายๆรถผมใช้เองอ่ะผมคือผมไว้ใจแกแกขนาดไหนผมจอดฝากแกไว้เลย
โอ้โห
นี่รถที่ใช้เองนี่ไปจอดเกะกะร้านเขาอยู่นะ
ใช่
เออ
ก็นะก็ใครอยากใช้บริการก็ใช้ได้นะครับผมกระเป๋าด้านหลังเขานี่ซ้ายขวาก็ยังตึงใช้งานได้ดีนะครับช่องแอร์ด้านหลังเองก็ยังสวยงามเช่นกันไม่แตกนะแล้วก็ผ้าหลังคาคันนี้นี่อยากให้ดูเลยสะอาดเรียบร้อยดูดีนะครับผมยังตึงพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ที่จับด้านบนเขาซ้ายขวาทั้งหมดเนี่ยมีมาสี่ตำแหน่งครบๆเลยใช้งานได้ดีปกตินะครับ
ครับ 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 แอร์ก็เย็นเพลงก็เพราะนะครับนี่คือนั่งอยู่ในเจ้าสองหนึ่งศูนย์คันนี้แล้วทางมันจะเป็นตะปุกตะป่ำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
รถจัดลงมาแล้วผมบอกเลยไม่ได้ยินเสียงช่วงล่างไม่มีเสียงฟิตไม่มีเสียงฟัดนะครับ
ใช่แล้วก็ได้ความนุ่มนวลสไตล์แบบอย่าง Mercedes benz ด้วยที่แบบ
ครับ
ไม่ได้นั่งแบบหัวแข็งหัวพงกอะไรอย่างนี้
อ่า
นะ
นี่ครับ
ได้ทรงหล่อๆไปขับ
ผ้าหลังคงหลังคาทุกอย่างสวยงามครับ
ใช่
นั่งนิ่มอ่ะสองหนึ่งศูนย์ผมบอกแล้วเป็นรถที่แบบชอบมากเลยอ่ะ
ใช่
นะครับมันโปร่งด้วยนิ่มด้วย อรรถรสในการขับดี
แน่นอนดีชอบถึงได้ใช้เองสองศูนย์ตอนนี้เลยอยู่คันหนึ่งนี่แหละ
เออเพราะว่าอุ้มก็ใช้เองอยู่
ใช่พอยิ่งใช้ก็เออเวลาเราใช้รุ่นไหนมันแล้วเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสได้เป็นรถรุ่นเดียวกันมาก็จะชอบนั่งเหมือนนั่งวิจัยหรือนั่งดูอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ครับ ครับ
เออมันก็แบบมีหลายๆจุดเลยที่ผมว่ามันเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นนะ
อ่า
เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้แบบโอ้ยใหม่จ๋าจนที่แบบว่าระบบไฟท่วมคันปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่ามันยังแรงอยู่ในระดับประมาณสักคนที่อยากเล่นรถ เก้าสิบ
อ่า
แต่รู้สึกว่าถ้าเป็น เก้าสิบ จ๋าไปเลยอาจจะเก่าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยขอขยับปีขึ้นมาหน่อยเงี้ยผมว่าพวกตระกูลสองหนึ่งศูนย์สองศูนย์สองนี่น่าเล่นนะ
ครับ โอ้โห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  เจ ซี ดับเบิลยู John Cooper Works เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไล่เลยปะ
<laughs> เอาไปซิไล่ทันไหม
ไม่ เออลองดู
ดูดิเอา เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง ไปไงครับโอ้โหดูครับเกียร์เปลี่ยนครับดูครับ โอ้โห ห้า speed จุดหกนี่คุณไล่ Mini Cooper John Cooper Works เลยเหรอ
เขารถติดหรอก
เขาไปแล้วโอ้โหเสียงเขายังมาถึงนี่อยู่เลยเนี่ย
วันนั้นตัวโหดให้เขาไปให้เขาไป
รอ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 ชอบชอบ
ครับผมก็พี่กิ๊ก kick down อ่ะขอต่อย
<laughs>
step แล้วกัน
เออ
Tiptronic อ่ะผลักสี่ลงสามอ่ะอ่ะขอไปที่สามพอปื๊ดสามสี่นะครับผมด้านอีกทีเป็นห้าก็อันนี้ใช้งานได้ครบทั้งหมดห้า
ครับ ครับ
speed แน่นอน
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งระบบ Cruise Control นี่
ครับ
เราความเร็วไป อ่ะใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ
ครับ
ก็เจ้าขุมพลังหนึ่งหนึ่งสองตัวนี้ที่กดให้ดูเมื่อสักครู่นี้เลยพอกดปุ๊บก็มาปั๊บเลย
ครับ
และความเป็น หก วี เนี่ยคือเสียงเขาค่อนข้างหวานด้วย
หวานครับ
ใช่ก็คือเสียงก็จะแบบหวานๆอะไรเงี้ยแล้วเวลารอบรอบรอบสูงๆความเป็น หก วี มันก็จะมีความแผดๆกว่า
ครับ
ก็ถือว่าขับได้ดีแล้วก็ได้อรรถรสสไตล์ หก วี ด้วยครับผมแล้วก็เกียร์เขากดคลิกได้ดูเมื่อกี้เห็นกดเห็นไหมกดปุ๊บมาปั๊บเลยแล้วก็ขับช้าๆตอนนี้ก็อันนี้เปลี่ยนดีปกติแน่นอนครับ
ครับ
ส่วนระบบ Tiptronic โชว์และใช้งานได้ cruise control ใช้งานได้ช่วงล่างก็เมื่อกี้ให้ดูแล้วตรงเจ้าทางขรุขระ
ครับ
ก็คือไม่มีเสียงกุกกักเลยก็คือออกเป็น feeling ที่แบบผมว่านุ่มนวลแบบใกล้เคียงเดิมมากๆอ่ะ
ครับ
ถ้าปิดตานะแล้วจับไปนั่งในรถเดิมแล้วแบบ ไปเจอโช้คไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้นี่นิ่มกว่าด้วย
อ่ะ
กล้าเลยกล้าท้าลองให้นั่งได้เลยก็สำหรับคุณอาที่ต้องการซื้อแบบเฮ้ยฉันอยากแบบขับรถหล่อๆบ้าง
อ่ะ
อยากขับรถให้ดูแบบตัวเองแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบยังติด feel ที่เรารู้สึกว่าเราอยากนั่งให้มันนุ่มๆสบายๆอะไรอย่างงี้อยู่อ่ะคันนี้ตอบโจทย์นั้นแน่นอนถ้าคุณอาหาอยู่นะ
แน่นอนครับ ถ้าท่านใดเป็นนักสะสมเป็นนักเล่น ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะทราบกันดีว่าภายในเนี่ยเราจะเจอแบบ อะไรที่มันแตกหักเยอะมาก
ใช่
จะหาสภาพสวยๆแบบนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ
ใช่
ถ้าจะมีการเปลี่ยนเกิดขึ้น อะไรภายในอย่างที่ผมเคยบอกไปใน Benz ยุค เก้าสิบ ไม่ใช่เฉพาะ สองหนึ่งศูนย์ หรอกครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ไม่ว่าจะเป็น
หนึ่งสองสี่
อ่า หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
ราคาพวกต่างๆกรอบภายในเขาต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะแต่คันนี้คุณผู้ชมได้มาแบบสมบูรณ์เลย
ใช่ สมบูรณ์สวยแล้ว
และเดี๋ยวก็จะมีบังแดดอีกหนึ่งคู่ตรงรุ่นของเขาที่มีไฟแต่งหน้า
มาให้
มาเปลี่ยนให้นะครับอันนี้เราเอามารีวิวก่อนก็ถือว่ารถสวยแล้วอ่ะจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ
ใช่ ใช่ เปลี่ยนเถอะ
เออแต่เราอยากให้มันแบบ
อยากให้มันสวย
มันแบบมันดูดีอ่ะคือคุณออกไปแล้วคุณได้มีความสุขกับการได้ขับเบนซ์ยุค
ใช่
เก้าสิบ ย้อนวันวานกลับไปในยุคนั้นจริงๆจัดทรงหล่อตรงยุคใส่ล้อมาตรงยุค
ใช่ ใช่
สวยมากและที่สำคัญครับรถคันนี้ได้สเปค rare item นั่นคือเครื่อง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง วี หก เกียร์ห้าสปีดจุดหก และเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโฉม facelift แล้ว
ใช่
เอาเท่าไหร่ดี โหรอบที่แล้วเปิดไปยี่สิบต้นสายไหมอ่ะ
สองสองเก้าคันนั้น
ใช่สายไหมเลย
โอ้โหโทรกันเพียบ
นะครับโทรเพียบจบแป๊บเดียวไปหมดเลยทั้งสองคัน
ทั้งสองคันเลย
แล้วรอบนี้ปีใหม่แล้วต้องเพิ่มราคาสิต้องให้รู้สึกว่าโทรกันแบบสายบางๆเน้นๆแล้วจบเลยอย่างนี้ดีไหม
จริงๆอีกคันหนึ่งเราขายไปสองสี่เก้าหรือสองห้าเก้าเลยนะ
ใช่นะครับ งั้นเอาอย่างนั้นแหละเปิดแพงมาหน่อยนะ
สองหกเก้าไป
งั้นเอาไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอเป็นไงเอาอ่ะคันที่แล้ว
โอ้ ราคาเล้าเลย
อ่ะเปิดให้เราเล้านะผมจัดให้แบบไม่ได้แพงมากคุณต้องเข้าใจด้วยว่ารถแต่ละคันเนี่ย
ใช่
เอกลักษณ์แล้วก็สภาพของเขาเนี่ยได้มามันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับรถมือสอง
ก็จะมีดีมีด้อยต่างกันไป
ถูกต้องครับราคาจะแบ่งแยกแบ่งเกรดไว้ให้อยู่แล้วสำหรับที่
ใช่
Mega Moto ซึ่งราคานี้ท่านได้รถสวยแบบนี้ผมบอกเลยว่า ถูกไปซะด้วยซ้ำถูกต้องครับและราคานี้
ขับหล่อเลยนะ
สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขออนุญาตอีกทีนะครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วโทรได้เลยท่านใดมีรถจะแลกเปลี่ยน turn ติดต่อเข้ามาได้ถ้ารถของท่านมูลค่าสูงกว่าทางร้านยินดีบวกเงินเพิ่มให้นะครับ ถ้ารถของท่านคือรถที่ออกไปจากทางร้านแล้วท่านนำมา turn กับคันนี้ทางร้านจะพิจารณาให้ท่านในกรณีพิเศษแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้กับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และ subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้